อิมานิ มะยัง ภันเต มะตะกะภัตตานิ สะปะริวารานิ ภิกขุสังฆัสสะ โอโณชยามะ สาธุโน ภันเต ภิกขุสังโฆ อิมานิ มะตะกะภัตตานิ สะปะริวารานิ ปะฏิคคัณหาตุ อัมหากัญเจวะ มาตาปิตุอาทีนัญจะ ญาตกานัง กาละกะตานัง ทีฆรัตตัง หิตายะ สุขายะ แปลว่า ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมถวาย มตกภัตตาหารกับทั้งบริวารทั้งหลายเหล่านี้ แก่พระภิกษุสงฆ์ ขอพระภิกษุสงฆ์จงรับ มตกภัตตาหารกับทั้งบริวารทั้งหลายเหล่านี้ ของข้าพเจ้าทั้งหลาย เพื่อประโยชน์และความสุข แก่ข้าพเจ้าทั้งหลายด้วย แก่ญาติของข้าพเจ้าทั้งหลายด้วย มีบิดามารดา ปู่ย่าตายาย ญาติสนิทมิตรสหาย ทั้งผู้ที่มีญาติและไม่มีญาติเป็นต้น ที่ล่วงลับไปแล้ว สิ้นกาลนานเทอญ
ฉะเชิงเทราวิจิตรโสภิตตระการแสงพระธรรมนำน้อมชื่นบานพ้องชนสำราญพระรื่นใจ
แดนหนึ่งงามซึ้งพระเพลิดงามล้ำเลิศเจิดแจ่มกว่าแดนไหน งามจริงดวงจิตหลักธรรมอำไพ เอกแดนไทยรุ่งวิไลนามฉะเชิงเทรา พระพุทธโสธรสัญลักษณ์เมืองเราแปดริ้วชื่อเก่าที่ลือเล่านานมา ปูชนีเป็นสีของชาวประชาชนทั่วไทยน้อมบูชาศรัทธาน้อมประนดกร
ฉะเชิงเทรานี้ถิ่นสิ้นทุก ธรบารมีหลวงพ่อโสธรของชาวนครรื่นกมล
เนืองแน่นทรัพย์สินมีค่า เรือสวนนา พืชผักปลามากล้น ทั้งปวงชนขยันอดทน ต่างไว้คนหาทรัพย์สินสินนาทั่วกัน มากมายล้วนฟาร์มไก่ต่างพัน สิ่งสำคัญมะม่วงนั้นรสดี ภูมิใจ